สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่องแม่มดพยากรณ์นะคะ คลิปนี้ก็อย่างที่เคยได้แจ้งค่ะ จะเป็นการอัดคลิปเพื่อที่จะแจ้งว่าสำหรับดาวมฤตยูที่มีการย้ายราศีในวันที่ 8 มีนาคมจะส่งผลกับชาวลัคนาราศีเมถุนอย่างไรบ้างค่ะ และแน่นอนว่าณขณะนี้ดาวมฤตยูยังคงสถิตอยู่ภพเรือนลาภะของเจ้าชะตาเอง เพราะฉะนั้นในช่วง 7 ปีที่ผ่านมา ถึงแม้ดาวมฤตยูจะมีการย้ายกลับไปกลับมาจะมีการพักองศาการเดินถอยหลัง หรืออาจจะมีการโคจรวิปริตบ้าง ก็จะส่งผลในเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับอะไรที่เป็นผลประโยชน์ อะไรที่เกี่ยวข้องกับลาภผลเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สมบัติเรื่องของมรดกต่างๆ หรือบางท่านก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเพื่อนฝูงมิตรสหายที่จะเข้ามาค่ะ อาจจะมีความพลิกผันผันผวนเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นในวันที่ 8 มีนาคม สิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับดาวมฤตยูที่มีการยกเข้าสู่ภพเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีเมถุน อย่างที่ได้แจ้งนะคะภพเรือนวินาศหมายถึงการถูกปิดบัง ซ่อนเร้นหมายถึงสิ่งต่างๆที่อาจจะโดนบดบังไปแล้วทำให้ฤทธิเดชของดาวมฤตยูนั้นอาจจะแสดงออกมาได้ไม่เต็มที่ค่ะ เพราะฉะนั้นถือว่าค่อนจะไปในทางที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ เพราะว่าภพเรือนนี้ก็ถือว่าเป็นภพเรือนการเงินของโลกค่ะ แล้วราศีนี้ก็เป็นราศีธาตุดินด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมฤตยูก็ค่อนข้างสงบค่ะ และสำหรับคลิปนี้ดาวแต่ละดวงที่โคจรกระทบสำหรับท่านที่มีการผูกลัคนาแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดาวจันทร์ดาวอังคาร ดาวพฤหัสหรือดาวใดก็ตามนะคะ เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของดาวมฤตยูเมื่อส่งผลกระทบต่อดาวดวงนั้นแล้ว จะมีผลต่อเจ้าชะตาอย่างไรค่ะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนแปลงแน่นอนจากเรื่องใดค่อนไปในทางที่ดีค่ะ และสำหรับดาวพฤหัสที่มีการยกมาครองตำแหน่งราชาโชค ยังได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์อีกด้วย และเรียกว่าเป็นสิงหเกณฑ์ ซึ่งจะส่งคุณให้คุณอย่างเต็มกำลังสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน ตำแหน่งนี้เรียกว่าเป็นตำแหน่งที่โยกหลังกับลัคนาของท่านเชื่อเถอะค่ะว่าท่านใดที่มีการทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงาน บางท่านก็อาจจะได้รับการสนับสนุนในเรื่องของการทำอะไรแบบมี partner หุ้นส่วน มีคู่ค้า มีคู่ร่วมลงทุน การงานของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่ตำแหน่งของโชคลาภอย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน ในขณะที่ดวงดาวจะเกิดการเปลี่ยนแปลง และท่านยังอยู่ในจุดเดิมนะคะ ขอให้ท่านรีบที่จะ reset ตัวเองใหม่เพื่อรับกับสิ่งต่างๆ ที่กำลังจะให้คุณต่อดวงชะตาของท่านอย่างเต็มที่ค่ะ หากท่านใดที่นั่งอยู่เฉยๆนะคะ ไม่ต้องกังวล หรือว่าไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไม เรื่องราวต่างๆยังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงยังไม่มีอะไรที่ดีขึ้นยังคงเป็นเรื่องราวเดิมๆดวงชะตาเป็นสิ่งที่ประกอบในการทำนายของท่านนะคะเพราะฉะนั้นดวงดาวต่างๆเมื่อมาให้คุณต่อท่านท่านจงลุกขึ้นมาค่ะแล้วก็จงสู้จงทำทุกอย่างให้เกิดความสำเร็จในขณะที่ดวงดาวมาให้คุณเรียกว่าเป็นผลจากสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะหากท่านใดที่ได้คิดดีทำดีพูดดีประกอบกรรมดีด้วยวจีกรรมกายกรรมและมโนกรรมเชื่อว่าท่านจะสามารถมองเห็นทะลุปลุกโปร่งได้ในการที่จะปรับปรุงในการที่ท่านจะเปลี่ยนแปลงเรื่องราวของการงานไปสู่ความสำเร็จค่ะและหลายๆท่านก็มีเกณฑ์ว่าจะได้พบเจอความรักซึ่งเป็นโชคลาภหรือว่าคู่รักคนรักของท่านหรือแม้แต่ผู้ร่วมลงทุนของท่านจะมาร่วมส่งเสริมในการงานหากท่านใดก่อนหน้านี้มีการทำงานมีการได้เริ่มมาแล้วมีการเหนื่อยมาแล้วท่านจะเกิดสิ่งที่ดีๆที่เรียกว่าลาภผลตอบแทนกลับมาค่ะและที่แน่นอนคือคู่ครองคนรักของท่านจะสามารถทำสิ่งต่างๆที่เป็นผลดีให้กับตัวท่านด้วยค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนท่านเป็นคนที่มี2บุคลิกนะคะและท่านใดที่หากท่านไม่ได้พบเจอกับเรื่องของคู่ครองคนรักท่านจะพบเจอในเรื่องของการงานซึ่งจะประสบความสำเร็จหรือท่านจะพบเจอในเรื่องของใครที่เข้ามาเป็น partner แล้วก่อเกิดเป็นความรักท่านใดที่กำลังเสียเวลาอยู่กับอะไรที่ไม่ได้ทำให้ตัวเองเกิดการพัฒนาขอให้รีบตัดออกไปค่ะเชื่อว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีสำหรับท่านเลยละค่ะ และสำหรับการผูกลัคนานั้นหากท่านใดที่ไม่ทราบเวลาเกิดท่านสามารถดูตามราศีได้นะคะก็คือรายละเอียดเราจะทิ้งไว้ใต้คลิปค่ะแต่ท่านใดที่มีการผูกลัคนาแล้วซึ่งจะต้องใช้วันเดือนปีเวลาแล้วก็จังหวัดที่ท่านเกิดเพื่อหาจุดกำเนิดของดวงดาวที่เรียกว่าบุพกรรมซึ่งเป็นดาวกรรมเก่าของแต่ละคนนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นหากท่านต้องการการพยากรณ์ที่แม่นยำผูกดวงชะตาของท่านด่วนค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะเมื่อดาวมฤตยูมีการยกเข้าสู่ภพเรือนวินาศของท่านฤทธิเดชของมฤตยูซึ่งบางครั้งดาวมฤตยูเป็นเหมือนดาวที่เป็นคลื่นใต้น้ำจะแอบซ่อนอะไรไว้บางครั้งที่สิ่งดีๆมาให้คุณหรือดาวดีมาส่งผลกระทบสิ่งต่างๆจะเกิดแบบรวดเร็วรุนแรงเพราะเป็นดาวที่ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงผันผวนแล้วก็พลิกผันดวงชะตาของท่านได้เลยละค่ะและในเรื่องของสิ่งไม่ดีที่จะเกิดขึ้นหากดาวดวงใดมากระทบแล้วก็ให้โทษและมาจากทุสถานภพก็อาจจะเป็นเรื่องราวต่างๆที่เรียกว่าในด้านปกติแล้วก็คือจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นแต่สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน เมื่อดาวจากทุสถานภพมาอยู่ในภพวินาศก็จะโดนบดบังด้วยฤทธิ์ของความเป็นวินาศทำให้ความเป็นทุสถานภพนั้นลดลงค่ะแต่เราไม่สามารถที่จะหนีพ้นจากดาวมฤตยูได้ไม่ว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีใดนะคะเพราะว่าดาวแต่ละดวงยังคงโคจรอยู่ในจักรราศียังคงโคจรอยู่ในราศีต่างๆค่ะยังคงไม่หายไปจากดวงชะตาของท่านถึงแม้ว่าจะอยู่ในภพเรือนวินาศของท่านแต่อาจจะไปอยู่ในภพตนุลักษ์หรือว่าอาจจะไปอยู่ในภพการเงินภพการงานของท่านอื่นเพราะฉะนั้นท่านหนีไม่พ้นท่านต้องปรับตัวท่านต้องทำสิ่งต่างๆให้เกิดในเรื่องราวดีๆแล้วก็ใช้จังหวะนี้ที่ดาวให้คุณต่อดวงชะตามาส่งเสริมตัวท่านให้เกิดความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะดาวตนุลักษ์ของท่านเนี่ยก็คือตำแหน่งดาวพุธเพราะฉะนั้นดาวพุธเนี่ยจะมีการโคจรหมุนวนไปในรอบต่างๆท่านก็ต้องไปตามดูกับคลิปรายเดือนนะคะว่าจะส่งผลอย่างไรแต่หากท่านใดที่มีการผูกลัคนาแล้วมีตำแหน่งดาวตั้งรับอยู่ในภพเรือนวินาศสำหรับชาวราศีเมถุนแล้วได้มาประสบพบเจอกับดาวมฤตยูในวันที่8มีนาคมซึ่งจะอยู่ไปอีก7ปีค่ะ ดาวอาทิตย์หมายถึงเรื่องของยศศักดิ์ หมายถึงเรื่องของตำแหน่งเรื่องของชื่อเสียงเรื่องของสิ่งต่างๆที่อาจจะเป็นพลังของท่านค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อมาอยู่กับดาวมฤตยูเวลาที่ให้คุณหรือให้โทษก็จะมาในด้านบวกหรือด้านลบที่ค่อนข้างจะเกิดความผันผวนค่ะอาจจะเกิดอะไรที่เรียกว่าเป็นภาวะเก็บกดนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องราวที่ตัวท่านไม่สามารถที่จะแสดงความเป็นตัวตนออกมาได้อย่างเต็มที่ค่ะ และสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนที่มีดาวอาทิตย์อยู่ในภพเรือนนี้ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของยศตำแหน่งชื่อเสียงสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับความเจริญอาจจะเกิดขึ้นอาจจะมีคนคอยแทงอยู่ข้างหลังหรือว่าอาจจะมีใครที่เป็นศัตรูลับๆของท่านนะคะเพราะภพเรือนนี้ถ้ามาสถิตแบบนี้แสดงว่าอาจจะเป็นศัตรูลับๆคอยเลื่อยขาเก้าอี้ท่านอยู่ค่ะคนที่มีตำแหน่งยศสูงหรือว่ารอกับการขึ้นตำแหน่งก็ระมัดระวังในจุดนี้กันด้วยนะคะ และดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของท่านหมายถึงเรื่องของการสื่อสาร หมายถึงอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางก็ได้อาทิตย์เมื่อมากุมร่วมกับดาวมฤตยูนั้นก็อาจจะหมายถึงสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการได้สื่อสารการได้เดินทางก็ได้หรือบางท่านก็อาจจะมีเซนส์ลางสังหรณ์สัมผัสพิเศษกับสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องราวของเซนส์ลางสังหรณ์กับสิ่งที่มองไม่เห็นนั่นเองค่ะแล้วก็ถือได้ว่าสิ่งต่างๆที่ท่านยังคงต้องพึงระวังในเรื่องของลาภยศชื่อเสียงตำแหน่งการเดินทางการสื่อสารท่านใดที่ทำงานในหน้าต่างๆท่านจะเกิดความพลิกผันแปรผันหากสิ่งดีเกิดขึ้นก็จะเกิดในเรื่องของลาภยศชื่อเสียงนะคะ ถ้าดาวที่มาให้คุณต่อดวงชะตามาโคจรกุมร่วมด้วยท่านก็จะได้ในเรื่องของชื่อเสียงเรื่องของการเดินทางเรื่องของการสื่อสารเรื่องของการเจรจาการพูดคุยค่ะ และสำหรับท่านที่มีตำแหน่งดาวจันทร์กุมร่วมดาวมฤตยูในภพเรือนวินาศดาวจันทร์หมายถึงรูปจริตหมายถึงลักษณะจิตใจอาจจะหมายถึงเรื่องของสุขภาพความอ่อนโยนก็ได้เพราะฉะนั้นเมื่อดาวจันทร์มาอยู่ในภพเรือนวินาศสิ่งนี้อาจจะถูกปิดบังบดบังเจ้าชะตาอาจจะมีลักษณะของความแข็งกระด้างเกิดขึ้นการแก้เคล็ดนิดนึงนะคะก็คือท่านพยายามที่จะสื่อสารให้อ่อนโยนขึ้นแล้วก็ในเรื่องของการใช้จ่ายด้วยนะคะเพราะว่าดาวจันทร์ก็หมายถึงการเงินการใช้จ่ายของท่านมักจะมีความผันผวนค่ะแนะนำให้ตัวท่านนั้น ควบคุมการใช้จ่ายของตัวเองแล้วก็ ระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับของสวยงามต่างๆนะคะพยายามอดใจตัวเองไว้เก็บเงินไว้ให้เยอะๆเพราะว่าดาวจันทร์กับดาวมฤตยูเวลาที่เขาให้คุณกันก็จะให้ในลักษณะของการเงินและดาวจันทร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวเมถุนด้วยค่ะก็มักจะให้ในลักษณะที่ให้โชคลาภแบบคาดไม่ถึงหรือว่าอาจจะเป็นโชคทางด้านของสิ่งลับๆหรืออาจจะเป็นการซื้อหวยเล่นหุ้นแบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับท่านที่มีดาวจันทร์อยู่ในภพเรือนวินาศค่ะ และสำหรับท่านที่มีดาวอังคารอยู่ในภพเรือนวินาศกุมร่วมกับดาวมฤตยูสิ่งที่ต้องระวังสิ่งแรกเลยนะคะเมื่ออังคารกุมร่วมมฤตยูอังคารเป็นดาวที่มีความ เจ้าโทสะโมหะนะคะเรียกว่าเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของความขยันความบ้าบิ่นต่างๆค่ะและอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเจ้าเรือนแห่งลาภผลเจ้าเรือนแห่งอริของท่านอุปสรรคปัญหาเมื่ออยู่ในภพเรือนวินาศแน่นอนว่าหมดไปค่ะศัตรูย่อยยับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างหนึ่งคือเรื่องของลาภผลเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเรื่องสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความบ้าบิ่นของท่านให้ระวังในเรื่องของการออกตัวในการรับผิดแทนคนอื่นหรือว่าจะเป็นในเรื่องของความใจนักเลงของท่านอาจจะนำพาซึ่งคดีความมาให้ได้ค่ะอาจจะนำพาซึ่งเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวการเดือดเนื้อร้อนใจเกิดขึ้นได้สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนแต่เวลาที่ดาวให้คุณเพราะดาวเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะก็จะให้คุณในลักษณะของโชคลาภลับๆโชคลาภที่เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาก็ได้นะคะหรือท่านใดที่ไปทางสายมูเตลูค่ะท่านก็อาจจะมีโชคหรืออาจจะมีการถูกลอตเตอรี่ติดๆกันแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ค่ะและสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนซึ่งมีดาวพระพุธอยู่กุมร่วมกับดาวมฤตยูนะคะซึ่งอยู่ในภพเรือนวินาศแน่นอนว่าดาวพระพุธเป็นดาวตนุรักษ์ของท่านเป็นดาวตัวตนของท่านเมื่ออยู่ในภพเรือนนี้ท่านมักจะเป็นคนที่ไม่เกรงกลัวศัตรูค่ะแล้วก็มักจะนำพาตัวเองไปสู่เรื่องราวของสิ่งต่างๆที่อาจจะทำให้ตัวท่านนั้นค่อนข้างจะเก็บเนื้อเก็บตัวแบบนี้ก็ได้นะคะแต่หลายๆท่านก็เรียกว่ามีเซนส์มีลางสังหรณ์มีสื่อสัมผัสพิเศษกับสิ่งที่มองไม่เห็นได้ค่ะ และดาวพระพุธยังเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของท่านอีกด้วย เพราะฉะนั้นพันธุวินาศกุมร่วมกับดาวมฤตยู สิ่งต่างๆที่ท่านอาจจะได้เจอ พุธเป็นเรื่องของการเจรจาการสื่อสารต่างๆ อะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสัญญา เรื่องของเอกสาร อะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งต่างๆ เหล่านี้เป็นสิ่งที่ท่านต้องระวัง แต่เวลาที่ดาวมฤตยูจะให้คุณต่อท่านนั้น ก็จะให้ในลักษณะของอะไรที่มักมาแบบไม่ได้วางแผนไม่ได้แพลนเอาไว้นะคะ ในลักษณะของการให้คุณให้โชคค่ะ เพราะว่าดาวพระพุธกับดาวมฤตยู ถือว่าเป็นดาวที่ค่อนข้างเอื้ออำนวยต่อกันเวลาที่ให้คุณต่อดวงชะตา ท่านก็จะมีโชคลับๆเกี่ยวกับบ้าน หมั่นทำบุญเกี่ยวกับเจ้าที่ในบ้าน หรือว่าอุทิศบุญกุศลท่านใดที่ชอบในเรื่องของการทำบุญทำทานอยู่แล้ว อุทิศบุญกุศลต่างๆ ให้กับเจ้าที่เจ้าทางในบ้านเรือนของท่านด้วยนะคะ และสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน ซึ่งมีดาวพฤหัสตั้งรับอยู่ในภพเรือนวินาศค่ะ ต้องบอกก่อนว่าดาวพฤหัสสำหรับท่านใดก็ตามที่อยู่ในภพเรือนวินาศท่านเป็นคนค่อนข้างกะล่อนนะคะ หรือว่าเรียกว่าค่อนข้างจะชอบเอาตัวรอด มีเซนส์มีลางสังหรณ์มีสัมผัสพิเศษ แล้วก็มีในเรื่องสิ่งต่างๆ ที่ใช้ความรู้ความสามารถเหนือกว่าบุคคลทั่วไปค่ะ อันนี้เรียกว่าเป็นความสามารถพิเศษนะคะ แล้วก็เมื่ออยู่ในภพเรือนวินาศนั้น ตัวท่านเอง อาจจะมีเรื่องของการงานสัมพันธ์กับสิ่งต่างๆ หรือมีการโยกย้ายงานเปลี่ยนงาน แต่เชื่อว่าจะเปลี่ยนแบบ ท่านไม่ได้ระวังตัวก็ได้นะคะ หรือเปลี่ยนในทันทีหรือมีอะไรที่นำพามาเปลี่ยนแปลงในชีวิตในเรื่องของการงาน บางท่านเจอคู่ครอง แล้วก็อาจจะมีการย้ายถิ่นฐานไปต่างประเทศ ไปลงทุนไปทำอะไร แล้วก็สร้างหลักปักฐานอยู่ที่นั่น เพราะฉะนั้นในช่วงที่ดาวมฤตยูมากุมร่วมพฤหัสค่ะ7 ปีนี้ให้คุณแน่นอนพฤหัสอยู่ในภพเรือนวินาศไม่ใช่พฤหัสที่เป็นตำแหน่งเสียนะคะ แต่เป็นตำแหน่งที่ตัวท่านจะเป็นคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์มีสัมผัสพิเศษค่ะ และในทางตรงกันข้ามดาวมฤตยูไม่ได้ให้คุณอย่างเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นในทางด้านเสียก็คือตัวท่านอาจเจอกับเหตุการณ์ที่น่าตกใจ หรืออาจเจอกับเรื่องราวที่น่าตกใจหรือว่าอะไรที่ท่านเจอแล้วก็อาจจะต้องตั้งสติให้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นการเสียชีวิตของผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วยต่างๆของผู้ใหญ่หรือของคู่ครองนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของคู่ครองที่อยู่ๆก็ต้องจากกันไปคนละที่คนละถิ่นคำว่าจากนี้ไม่ใช่จบนะคะ แต่หมายถึงมีเหตุให้ต้องห่างไกลกันแบบที่ท่านไม่ได้วางแผนไว้นั่นเองค่ะและสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน ซึ่งมีดาวศุกร์ตั้งรับอยู่ในภพเรือนวินาศกุมร่วมกับดาวมฤตยู ต้องบอกก่อนว่าตำแหน่งนี้เรียกว่าพินทุบาทค่ะ เพราะว่าศุกร์เมื่ออยู่ในภพเรือนวินาศสิ่งแรกที่ต้องระวังคือเรื่องของคดีความ เรื่องของการเงิน เรื่องของสิ่งต่างๆที่อาจจะถูกหลอกได้ในเรื่องการเงินนะคะแล้วก็ท่านที่มีดาวพระศุกร์อยู่ในภพเรือนนี้ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเรียกว่าครองตำแหน่งเกษตราธิบดีก็ไม่ได้ให้ร้ายให้โทษอะไรนะคะเพราะว่าดาวยังอยู่ในตำแหน่งที่เป็นบ้านเรือนของตัวเองแต่เมื่อมีดาวมฤตยูมากลุ่มร่วมความผันผวนก็จะเกิดขึ้น เกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานบางท่านบุตรหลานอาจจะมีการเดินทางไปต่างประเทศไปเรียนทุนหรือว่าไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของความเจริญเรื่องราวของความมั่นคงนั่นเองค่ะหรือหลายๆท่านก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบริวารหน้าใหม่อยู่ตลอดบริวารจะมี2ลักษณะคือบริวารที่ให้คุณต่อดวงชะตาแล้วก็บริวารที่มาทำอะไรที่ทำลายชื่อเสียงของท่านด้วยนะคะเพราะฉะนั้นระวังในเรื่องของคดีความที่จะเกิดขึ้นได้แต่ดาวพระศุกร์เมื่ออยู่ในภพเรือนนี้เป็นศุกร์ที่แข็งแรงเชื่อได้ว่าหลายๆท่านที่มีดาวศุกร์ตั้งรับท่านจะสามารถผ่านเรื่องราวและเปลี่ยนแปลงสิ่งไม่ดีต่างๆให้เป็นสิ่งดีได้สิ่งใดที่เราแจ้งบอกให้ท่านระวังท่านก็แค่พึงระวังนะคะหากเจอกับเรื่องราวนั้นๆเจอกับสถานการณ์นั้นๆที่ใกล้เคียงกันค่ะเพราะว่าการดูดวงชะตาแบบโหราศาสตร์ไทยเป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมค่ะหากสิ่งใดที่ท่านเจอแล้วท่านเอาไปพินิจพิเคราะห์พิจารณาได้พบเจอแล้วท่านนำไปใช้ประโยชน์จะถือว่าจะขอบคุณอย่างมากค่ะแต่จะไม่ใช่เป็นการงมงายแล้วเอาไปเป็นทุกอย่างของชีวิตนะคะ และสำหรับท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีเมถุนหากดาวพระเสาร์ตั้งรับอยู่ในภพเรือนวินาศนะคะถือได้ว่าเป็นตำแหน่งพินทุบาทเสาวินาศเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็อาจจะเกี่ยวข้องกับความอดทนหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับความป่วยไข้ก็ได้ดาวเป็นเจ้าเรือนมรณะเพราะฉะนั้นมรณะวินาศเรียกว่าความตายได้ตายไปแล้วแต่ในขณะเดียวกันความเจ็บป่วยก็อาจจะนำพาใครบางคนเข้าไปสู่การรักษาตัวในโรงพยาบาลได้ท่านอาจจะพบเจอเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงแบบช็อกไปก็ได้นะคะหรือบางท่านก็อาจจะมีสิ่งต่างๆที่กลับฟื้นคืนให้กับตัวท่านแต่แน่นอนว่าเมื่อเสาอยู่ในภพเรือนนี้ขอเตือนไว้สำหรับหลายๆท่านนะคะระวังในเรื่องของความแอคทีฟตัวเองระวังในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเจ็บป่วยของผู้ใหญ่คนที่มีอายุในบ้านหรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่เป็นเรื่องเก่าที่เกิดขึ้นจะนำพาซึ่งปัญหามาให้กับตัวท่านได้บริหารจัดการให้ดีค่ะใช้ในเรื่องความอดทนให้ถูกต้องเพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวที่ค่อนข้างใช้ระยะเวลาในการสะสมสิ่งต่างๆในเรื่องของความอดทนในเรื่องของระยะเวลาเชื่อว่าท่านจะนำไปปรับเปลี่ยนใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้ค่ะ และสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน ซึ่งมีดาวพระราหูอยู่ในภพเรือนวินาศกุมร่วมกับมฤตยู ราหูเมื่ออยู่ในภพเรือนวินาศเป็นตำแหน่งพินทุบาท เจ้าชะตามักจะไม่ทันคน เจ้าชะตามักจะถูกหลอกได้ง่าย และดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตามักจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ มักจะมีปัญหากับสิ่งต่างๆที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นแบบเร็วฉับพลัน ระมัดระวังในสิ่งนี้ แล้วก็เรื่องของผู้บัญชาการ เรื่องของผู้ใหญ่ที่เป็นฝ่ายชายแบบนี้นะคะ เจ้านายซึ่งเป็นผู้ชายแบบนี้ก็ระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องสิ่งต่างๆ ที่อาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดโยงสัมพันธ์ไปถึงเรื่องของการงานด้วยนะคะ หรือว่าอาจจะไปถึงสิ่งต่างๆ ที่กระทบกับตัวท่านนั่นเองค่ะ ส่วนด้านดีนะคะ เมื่อดาวราหูมาอยู่ในภพเรือนวินาศ ราหูเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะความสำเร็จ ดาวมักจะมีสองมุมเสมอ เรียกว่าในดีมีเสียในเสียมีดี เพราะฉะนั้นเรื่องของผู้ใหญ่เวลาให้คุณต่อดวงชะตา ก็มักจะให้คุณแบบลับๆ แต่เปลี่ยนแปลงทันที แล้วก็เห็นผลแบบที่ท่านคาดไม่ถึง หรืออะไรที่ท่านไม่ได้คาดการมาก่อน เกี่ยวข้องกับความเปลี่ยนแปลงความสำเร็จต่างๆ หรือแม้กระทั่งเรื่องของผู้ใหญ่ที่จะมาให้คุณต่อดวงชะตา หลายๆท่านคงจะงงนะคะ ว่าทำไมดิฉันถึงทายว่าเดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ไม่ดีนะคะ ดาวมฤตยูมีการออกฤทธิ์ออกเดชในด้านของด้านความดีด้วย ในด้านของสิ่งต่างๆ ที่จะให้ผลเสียด้วย เพราะฉะนั้นระวังในบางส่วน แล้วก็บางครั้งที่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้น ขอให้ท่านตั้งรับ แล้วก็ตั้งสติของท่านค่ะ เพราะว่าเมื่อดาวมาอยู่ในภพเรือนวินาศสิ่งต่างๆ ก็อาจจะเกิดแบบคาดไม่ถึงเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา 7 ปีหลังจากวันที่ 8 มีนาคมค่ะ และสำหรับท่านใดที่มีดาวพระเกตุกุมร่วมกับดาวมฤตยูนะคะ ต้องเรียกว่าดาวคู่นี้เป็นดาวคู่กันล่อนนิดนึงนะคะ แต่เมื่ออยู่ในภพเรือนวินาศก็อาจจะสะดุดขาตัวเองล้มได้ค่ะ ก็ระวังในเรื่องของความกระล่อนการหลอกลวงคดีความแม้กระทั่งตัวท่านเอง แล้วตอนนี้นะคะในเรื่องของพลังโซเชียลต่างๆ จะมีในเรื่องของถ้าท่านตามข่าวโลกไซเบอร์ก็จะมีในส่วนของการหลอกลวงกัน การไปทำงานเครือข่ายหรืออะไรต่างๆ ที่จะเป็นการทำให้ท่านสูญเสียทรัพย์ในลักษณะนี้เป็นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมถุนจะต้องตั้งรับ แล้วก็ระมัดระวังด้วยเช่นกัน ใช้ความรู้ความสามารถของท่านให้ถูกทางค่ะ อย่าไปใช้ในการหลอกลวงคนอื่น เพราะท่านมีดวงชะตา มีเกณฑ์ชะตาที่อาจจะติดคุกติดตารางได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชม ขอให้ทุกท่านตั้งมั่นในศีลธรรม ในคันลอง ในเรื่องราวของความถูกต้องค่ะ เมื่อดาวสามดวงเกิดการปริวัติเกษตร ดาวพระเสาร์เจ้าเรือนมรณะไปอยู่สุภะ ดาวราหูจะย้ายไปอยู่ภพเรือนการงาน ดาวเจ้าเรือนการงานจะมีการยกมาสู่ภพเรือนลาภะ ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์และราชาโชค เป็นมหามงคลยิ่งใหญ่สำหรับชาวราศีเมถุน และสำหรับท่านใดที่สนใจศึกษาโหราศาสตร์ไทยตำนานชาติเวรการผสมภพเรือน หรือฟังในเรื่องของนิทานกรรมติดตามได้ใน playlist ค่ะ ท่านใดที่สนใจผูกลัคนากันส่วนตัวปรึกษาแนวทางการใช้ชีวิตกับดวงชะตาของท่านสักหนึ่งครั้งหากท่านมีเวลาเกิดที่แม่นยำควรจะทำนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ใต้คลิปนี้แบบมีค่าใช้จ่ายค่ะ ของฟรีไม่มีในโลกนะคะ ต้องใช้การผูกลัคนาแล้วก็ใช้เวลาใช้การคำนวณของดวงดาวค่ะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับทุก Subscribe สำหรับทุกการไลค์สำหรับทุกการแชร์ ขอให้โชคดีค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ผ่านช่องทาง YouTube แม่มดพยากรณ์ให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ